I know we ain't perfect, but with you, it's all good. It's all good. And I know it's so worth it, 'cause with you, it's all good. It's all good.
I know we ain't perfect, but with you, it's so good. It's so good. And I know it's so worth it, 'cause with you, it's so good. It's so good. It's so good.
สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งแปลงครับแปลงนี้นะครับอยากจะบอกว่าได้วิวเขาสวยนะครับของเราอยู่ด้านหน้าของภูเขาเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีอีกแปลงหนึ่งคั่นภูเขาไว้แล้วก็มีทางโดยรอบของภูเขานะครับซึ่งแปลงนี้นะครับในบรรยากาศวิวเขาที่ใกล้ตาขนาดนี้นะครับและเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับผมถือว่าดีงามมากนะครับแล้วแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับคือโครงการวิลล่าชายเขาเฟส2นะครับหรือว่าโซน B นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เฟส1โซน A นะครับได้มีการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับผมนี่เลยถนนคอนกรีตนี้นะครับคือถนนคอนกรีตของโครงการที่เรายกให้เป็นสาธารณะนะครับซึ่งกว้างนะครับถึง7เมตรรวม รัศมีของไหล่ทางแล้วนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าทางด้านนี้นะครับที่บริเวณรถจอดอยู่อันนั้นคือโครงการชายเขาเฟส1ที่ขายไปหมดแล้วแล้วก็โอนไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็เลยเปิดต่อเฟส2เข้ามาทางด้านนี้เลยนะครับในโครงการนี้นะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาเป็นไฟฟ้านะครับจะขยายมาให้ถึงหน้าแปลงแล้วก็จะมีไฟสว่าง2ทางเป็นโซลาร์เซลล์มาด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเป็นถนนคอนกรีตนี้แล้วนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเราคงยังได้รั้วคาวบอยนะครับเป็นรั้วสีขาวๆนะครับ3ชั้นนะครับทำให้สูงประมาณราวๆ1.20 เมตรนะครับนอกจากแถมรั้วนะครับคาวบอย3ชั้นรอบ4ด้านแล้วนะครับยังคงที่จะแถมประตูบานสไลด์ด้วยนะครับเป็นสีขาวเช่นกันนะครับโอ้โหถือว่าออปชันนี้ครบมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวของแนวขอบเขตของที่ดินตรงนี้นะครับที่เราตั้งเสาแดงไว้แล้วเดี๋ยวก็จะทำการล้อมรั้วนะครับที่เป็นรั้วคาวบอยอย่างที่ผมแจ้งนะครับเนี่ยยังเหลือลายทางอีกตั้งเมตรกว่าๆนะครับผมถือว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากนะครับเพราะว่าถนนกว้างถึง7เมตรนะครับแล้วเราก็สามารถออกได้2เส้นทางนะครับออกทางด้านข้างเขาก็ได้นะครับหรือว่าจะออกทางด้านโครงการนะครับจากเฟส1ไปเฟสจากเฟส2ไปเฟส1แล้วก็ไปถึงถนนลาดยางนะครับซึ่งแปลงของเราเนี่ยเราห่างจากเส้นถนนทางหลวงชนบท 4042 นะครับเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วขอบอกได้เลยนะครับว่าแปลงนี้นะครับอยู่ในเขตบริเวณของชุมชนบ้านเกาะตาพุดนะครับผมซึ่งชุมชนบ้านเกาะตาพุดเนี่ยก็จะมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนบ้านเกาะตาพุดมีทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าสถานีอนามัยนะครับแล้วก็จะมีพวกตลาดนัดนะครับมีร้านค้านะครับตลาดนัดเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ร้านค้าเนี่ยอีกหลายร้านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยถือว่ามีความเป็นชุมชนหมู่บ้านที่สูงมากนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับขึ้นอยู่กับเขตตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับแล้วรูปแปลงนะครับก็สวยมากเลยนะครับบอกว่าสวยจัดประหลัดแอบกระซิบเลยนะครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับถึง 46 เมตรนะครับผมแล้วด้านหน้าเนี่ยก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ด้วยส่วนด้านความลึกนะครับแปลงนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีความลึกอยู่ที่ 41 เมตรครับว้าวถือว่าสวยงามและดูดีมากๆนะครับแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์ก็โฉนดครุฑแดงนส.4 จ1ไร่1งานราคาครับอยู่ที่ 750,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ offer ที่พูดถึงไปต่างๆนานานะครับเราจะได้ครบเลยทีเดียวนะครับแล้วในเรื่องของการเดินทางนะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายมากนะครับเพราะว่าการเดินทางเวลาที่เรามาจากกรุงเทพนะครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านพักตากอากาศนะครับผม108 กิโลเมตรเท่านั้นอันนี้ผมวัดจากที่พิกัดขนส่งสายใต้นะครับเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นถ้าเกิดว่าจากถนนเพชรเกษมนะครับของเราห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยประมาณ20กว่ากิโลเท่านั้นวิ่งมาตามเส้นทางโพธารามได้เลยนะครับแล้วก็มาเข้าตรงถนนเส้นทางหลวงชนบท 4042 นะครับซึ่งของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับถนนทางหลวงชนบท 4042 นะครับเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็จะอยู่ใกล้กับวัดเกาะตาพุดนะครับ 1.5 กิโลเมตรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 1.5 กิโลเมตรถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวครับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับจะห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 5 กิโลเมตรแล้วก็เดียแลนด์นะครับศูนย์วิจัยพันกวางนะครับตำบลหนองกวาง ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นว้าวถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บริเวณของช่วงนี้นะครับตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่อันนี้คือเป็นบริเวณด้านหลังนะครับที่เดี๋ยวเราจะล้อมรั้วนะครับเป็นรั้วคาวบอย3ชั้นเนี่ยมาชนถึงตรงนี้เลยทีเดียวนะครับผมและด้านหลังของทางด้านตรงนี้นะครับซึ่งแปลงของเราเนี่ยจะวิ่งตรงมาทางด้านนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่ารูปแปลงเนี่ยสวยมากนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ได้ด้านหน้าสกัดนะครับไปติดกับถนนคอนกรีตที่กว้างนะครับถึง 46 เมตรนะครับกับเนื้อที่1ไร่1งานผมถือว่าได้หน้ากว้างมากเลยนะครับแล้วบริเวณของตรงนี้นะครับพอเราเดินมาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าดินนะครับเป็นลักษณะของดินดำนะครับอาจจะมี หินขี้นกยุงปนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วแปลงนี้นะครับทางด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าเราหันหน้าเข้าหาแปลงนะครับฝั่งขวามือด้านท้ายนะครับเราจะขุดบ่อน้ำเอาไว้ให้1ลูกนะครับซึ่งบ่อน้ำลูกนี้นะครับจะมีขนาดนะครับอยู่ราวประมาณสัก12คูณ12 เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปเนี่ยประมาณ4เมตรบ่อลูกเนี่ยต้องบอกว่าเราใช้เพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้สำหรับการเกษตรนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าหน้าฝนร้อนไม่ทันใจอยากจะเจาะบาดาลเพิ่มนะครับแล้วเอาน้ำนะครับมาพักไว้ที่ในบ่อนี้นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมว้าวถือว่าเป็นแปลงที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาทำเตรียมพร้อมไว้ให้สำหรับคนที่มีแผนอยากจะมาปลูกบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศทำสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับแล้วก็เป็นแปลงที่บรรยากาศดีนะครับได้อยู่หน้าเขาบริเวณแบบนี้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองนัดเข้ามาชมนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้กันนะครับในโครงการนี้นะครับโครงการวิลล่าชายเขานะครับโซน B เฟส2เนี่ยมีทั้งหมดนะครับที่เปิดขึ้นนะครับ8แปลงนะครับผมฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยแปลงนี้เราเรียกว่า B2 นะครับตรงบริเวณของจุดนี้นะครับเป็นบริเวณจุดด้านหน้าของแปลงนะครับที่เดี๋ยวแนวรั้วคาวบอยจะทำมาถึงนะครับแล้วตัวน้ำประปาก็จะขยายมาให้ทางด้านโซนนี้นะครับแล้วก็จะมีสายไฟฟ้าอีกแล้วทางด้านนู้นนะครับวิ่งเลาะตามชายเขาไปนะครับก็จะไปออกอีกทางหนึ่งของหมู่บ้านได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคนที่สนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ในเขตตำบลเขาชะงุ้มนะครับผม1ไร่1งาน 750,000 พร้อมสาธารณูปโภคครบนะครับแล้วก็มีออปชั่นของแถมให้โทรหาผมสิครับณัชนนท์ 0922635563 นะครับหรือว่าจะสามารถติดต่อได้ที่คุณขวัญแล้วก็คุณเจที่เบอร์ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือว่า add ไลน์มาคุยกับพวกเรานะครับได้ที่ @ นะครับแล้วก็ตามด้วย FC ที่ย่อมาจากแฟนคลับแล้วก็ 0922635563 นะครับและท้ายที่สุดนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็สามารถกดติดตามพวกเรานะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยได้นะครับนอกจากนั้นนะครับสามารถกดกระดิ่งนะครับไว้สำหรับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปข่าวสารใหม่ๆมาลงนำเสนอนะครับผมวันนี้ผมณัชนนท์และทีมงานจากลาพร้อมกับวิวสวยๆภูเขาลูกนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย